สวีดัสสวัสดีด้วยครับทุกคนวันนี้จะพาลงแรงครับวันนี้
ได้ปืนแล้ว
โอ้โห วงฟ้าไม่มีตัวสักตัวเลยคนดู โอ้โหปืนก็ไม่มี ปืนมาหายจะกระบอกเลยนี่ วันนี้จะมา กับนักแข่งนะครับ นักแข่งแถวหน้าของ AA เหมือนจะมีตัวนะข้างบนนะ นั่นไงโดดลงไปแล้ว ไปไหนไปไหนไปไหนไม่ได้ดาวไปดิ ได้ยินชื่อนักแข่งนี่ก็วิ่งแล้วเห็นชื่อขึ้นเนี่ย โอ้ของไม่มี ไม่มีอยู่ดีกว่า เอาดีกว่าซอง ยาวดีกว่า เราเป็นล่าต่อคนดู ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห50เอง นี่ต้องชาร์จละต้องชาร์จละจังหวะเนี้ย ต้องชาร์จละไปไหนละ ไปไหน โอ้โหไม่โดนโอ้โหโอ้โห พี่โดนโอ้โหโดนขึ้นหน่อยจะดาวคนดู สวยมาดิ
ดาวอยู่
ชอบจังเลยคนไม่มีปืนเนี่ย นี่ไงเนี่ยผมบาเลตยาตรงเพื่อนก็มีเท้าขึ้น รอแป๊บเพื่อนรอแป๊บ ผมมาช่วยแล้วรอแป๊บ เอา ยิงเพื่อนยิงเพื่อนผมเหรอ ยิงเพื่อนผมซ้ำต้องรีบซ้ำ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โห
ขอบคุณนะ
อันนี้ผมไม่มีตี้เป็นถาวรนะคุณสุ่มเล่นอย่างเดียวคนดู คือเล่นได้กับคนดูทุกคน เล่นกับน้องๆได้หมด ไอ้พวกเราล่าต่อ มาวันนี้ผมจะแบกหรือ เพื่อนจะแบกแล้วเนี่ย ไป ไปข้างบนดีกว่า ไปไหนหมดวะคนเงียบอะ ได้มา4 คิวแล้ว มันไปไซโบด วิ่งเท่าขึ้นเท่าขึ้นเพื่อนเท่าขึ้น อยู่ไซอยู่ไซโอ้โหนี่ไงทำเพื่อนเท้า นี่มีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอ้โหไอ้วอลไม่ติดโอ้โหงานงอกข้อไก่ ล้นล้นล้นละลกละลกละ เฮ้ยไอ้วอเป็นอุ้ยจัดลงไอ้วอ อุ้ยผมจะดาวโอ้โห อย่างโลกเลยเกมโอ้โห ไม่น่าเลย โอ้โหโอ้ยเพื่อนมาเพื่อน ดาวแล้วเนี่ย ดวนจีมานี่จ้า โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อน โอ้โหโดนซ้ำเรียบร้อยแล้วมาแล้วโอ้โหเรียบร้อย มาแล้วความหวังของทีม ขึ้นไปชูบได้นะ ดวนจีเลยดวนจี เดี๋ยวลงไปแก้แค้นมาเลยคนดู โอ้โหเมื่อกี้ผมลกโอ้โหไม่ไหวเมื่อกี้ลกมากเลยขุดไอ้วอลก็ไม่ติด600โอ้โหขอบคุณครับเพื่อนโอ้โหอย่างนี้น่ารักเลยสมทีมมาเจออย่างเงี้ยอย่างนี้ดึงเข้าแก๊งเลยเนี่ย ดึงเข้าแคน FF เลยเนี่ย อันนี้คือผมเล่นแบบสุ่มทีมมานะ พอดีที่ ในแคนก็เขาไม่ค่อยออนกัน อ้าวได้สวย ได้เพิ่มมาอีก1คิวหวานเจี๊ยบ ขอฟาร์มแป๊บ ใจเย็นเด้อเพื่อนเอ้ย โอ้โห มันชาร์จผมแล้วจังหวะเนี้ย ดาวไปดิโอ้โห ไม่อยู่กับเพื่อนก็มีนี่หว่า พันยาแป๊บ เกมนี้เป็นเออเว้ยเนี่ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โหไม่ได้เลย
พบศัตรูแล้ว
ต้องรอแป๊บนึง อ่ะของเพื่อนมีแล้ว เฮ้ยเหมือนคนวะ อุ้ย
คิวคูลดาวอยู่
ไปไหนนะเพื่อนมานี่ดิ โหมันหนักเนาะวิ่ง ดาว ดาวสอง อุ้ยเพื่อนดาว อุ้ยมีตัวอีกแล้วเนี่ย
ช่วยด้วย I'm being hunted.
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวมีตัวเนี่ย โอ้โหมันชุบกันแล้ว โอ้กำลังพันยาเนี่ยเดี๋ยวโดนแป๊บ โอ้โห เต็มหัวเลยโดนอีกแล้วโอ้โห เราก็นึกว่ามีตัวเดียวที่ไหนได้สอง เอามันเพื่อนเอามันสวย สวยโอ้โหคนนี้สุดยอด
ช่วยด้วย
โอ้โหเพื่อนเหรียญโอ้ยคนนี้มีเหรียญ1,900เลย โอ้ยนอกวงนั่นแหละ อย่างเงี้ยสุดยอด คนนี้จะชุบนะมาแล้วนี่โอ้โห น่ารักมากอย่างนี้ เข้าแก๊งกันได้เลยมา เหลือ8คนละผมได้มา8คิวแล้วเพื่อนอย่างดีชุม600เนี่ย ถ้าสุ่มทีมมาเจอเพื่อนแบบนี้โอ้โหโอเคดีมากเลย ปกติสุ่มมาไม่รู้เจออะไรก็ไม่รู้มีเหรียญก็ไม่ชุบ อย่างนี้จะเจออย่างนี้บางทีผมกดออกไม่ชุบมีเหรียญเลย อ้าวทำอะไรอยู่ จำได้คนนี้แหละที่มันทำผมไอคนนี้ อุ้ยไอ้วอมเป็นไรไอ้วอมมันลุกมาดิ มาดิมาดิดาว2ครับ มาดิ
Killing spree.
ผมได้มา10คิวแล้ว พอละแค่นี้ โอ้โหกระสุนปืนดูเม็ดกระสุนแดง SMG 35 นัด34 นัด อยู่กับเพื่อนแน่เลยผมว่า ไปเพื่อนเราลุย เกมนี้ยังไงเราต้องแชมป์ไม่ได้เกมเนี้ย โอ้โหเพื่อนดาวตรงไหนวะเนี่ย
ช่วยด้วย
เรารีบไปช่วยเพื่อนกัน เฮ้ยเพื่อนดาวตรงไหนอะ วิ่งด้านหลังเหรอลงมาเพื่อนลงมา โอ้โห
ขอบคุณนะ
ไปเรา ยังไงเราต้องแชมป์ตรงนี้เราเหลือเต็มที่ แชมป์มันก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วไปเปิดโดนให้ไปลุย นี่เหลือ2ตัวแล้วยังไงก็ต้องแชมป์มาเกมนี้ เอาเท้าขึ้นเพื่อน ยิงเลือดให้เพื่อนกัน ไปเพื่อนลุย มาให้ซอง8นัดเนี่ย 2ตัวแล้วไปเพื่อน บนจีมณีจ้า โอ้ด้านบนแน่เลยเนี่ยบนไอ้วอลนี่แหละชัดเลย ชัดเลย สัตว์เลย ซุปบ่ให้ซุป ไม่ให้ชุบไม่ให้ชุบ กระหน่ำยิงมันเพื่อนข้างบน จะชุบมันไปไหนสวยขึ้นไปเพื่อนเอามัน เอ้ยไปไหนวะเนี่ย โอ้ยกระสุนหมดละเหลือแต่ซอง8นัด มันพันยาอยู่ด้านในเนี่ยตัวเดียวแล้ว เข้าไปเอาเลย เรียบร้อยอาแคมป์สิครับอย่างนี้หวานเจี๊ยบ ส่วนจีมณีจ๋า บอกเท่าไหร่เนี่ย54แก้ว